พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตคะ
พี่ฝนกลับมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวฝน กลับมาแล้วเหรอ
นี่ ฝนไม่อยู่ แกเอากิ๊กเข้าบ้านเลยเหรอ
นี่ไปปฏิบัติธรรมมาตั้งหลายวัน ใจกับสมองไม่สะอาดขึ้นบ้างเลยเหรอครับน้าสอน
อีโอ๊ต
พี่โอ๊ตคะ ใครคะ
โบน่ะ เลขาพี่เอง พอดีโบเขามาช่วยจัดการเรื่องที่ช่างมาติด chandelier ให้ไง
พี่โอ๊ตให้ช่างมาติด chandelier เหรอคะ
ก็ ติดตามที่ซินแสฝนบอกไง
ไม่รู้ว่า chandelier ที่โบกับพี่โอ๊ตเลือกมาเซอร์ไพรส์พี่ฝนจะถูกใจพี่ฝนหรือเปล่านะคะ
เออ นี่พี่โอ๊ตเชื่อที่ไอ้ฝนบอกเหรอคะไม่คิดว่างมงายแล้วเหรอ
พี่ก็ยังคิดว่ามันงมงายเหมือนเดิมแหละ แต่พี่แค่ไม่อยากเอาเรื่องไร้สาระพวกนี้ มาเป็นปัญหาชีวิตคู่พี่กับฝน
พี่ฝนคะ หายโกรธพี่โอ๊ตเถอะนะคะ ช่วงที่พี่ไปปฏิบัติธรรม พี่โอ๊ตดูเศร้ามากเลย ทำงานหนักทุกวัน บ้านก็ไม่ยอมกลับ ชอบนอนอยู่ที่ออฟฟิศ โบอ่ะอยู่เป็นเพื่อนจนถึงดึกทุกวันเลยนะคะ เห็นแล้วก็สงสารมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ บ่อปลาหน้าบ้านเนี่ย พี่ให้ช่างทำให้เสร็จแล้วนะ
แล้วก็รูปแต่งงานที่มันแตก พี่โอ๊ตเปลี่ยนกระจกให้ใหม่แล้วนะคะ โบกับพี่โอ๊ตกำลังจะช่วยกันยกไปติดไว้ที่ห้องนอนของพี่
แหม น้องโบนี่ช่างเป็นเลขาที่ขยันจริงๆเลยนะคะช่วยงานพี่โอทั้งที่ออฟฟิศแล้วก็ที่บ้านด้วย
โบเต็มใจช่วยพี่โอ๊ตทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร งั้นโบขอตัวกลับก่อนนะคะพี่โอ๊ต
อ้าวจะกลับเลยเหรอ นี่อาหารที่สั่งมาก็พี่กะจะเลี้ยงขอบคุณเราที่มาช่วยพี่วันนี้เนี่ย
เอาไว้ค่อยไปเลี้ยงโบที่ออฟฟิศก็ได้ค่ะ อย่าทำให้พี่ฝนโกรธอีกนะคะ ถ้าพี่ฝนหนีไปบวชอีก คราวนี้โบไม่ช่วยแล้วนะ โบกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะน้องโบ กลิ่นน้ำหอม
ฝนชอบเหรอคะ โบฉีดกลิ่นนี้ทุกวัน ใครได้กลิ่นก็ต้องชอบ
เดี๋ยวพี่ออกไปส่งโบกันนะฝน
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะโบที่วันนี้มาช่วยพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะโบเต็มใจ โบเองก็ต้องขอบคุณ ที่พี่ยังยอมให้โบทำงานอยู่กับพี่ ไม่อึดอัดกับความรู้สึกของโบ
พี่เองก็เคยแอบชอบเพื่อน ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละ มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอกนะ ขับรถกลับบ้านดีๆล่ะ
พี่ฝนนี่ก็จมูกหมาดีเหมือนกัน แบบนี้ค่อยสนุกหน่อย
ที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงองม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน